ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่และสูงสุดเราสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่พวกเราทั้งหลายเข้ามาอยู่ต่อหน้าพระองค์ เพื่อที่จะฟังถ้อยคำของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงนำเราในวันนี้พระองค์เจ้าข้าให้ได้รับกำลังซึ่งมาจากพระเจ้ารับถ้อยคำแห่งชีวิตเป็นอาหารที่เข้ามาเลี้ยงดูจิตวิญญาณของเราให้เจริญเติบโต เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นสรรเสริญขอบคุณพระองค์ ฝาก เวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก่อนที่เราจะเรียนถ้อยคำของพระองค์ตื่นเต้นเขาเป็นพยานนิดนึง <laughs> ก็ อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็จัดงานวันเด็กจัดแบบฉุกเฉินมาก อาจารย์นครก็แบบว่าวันเด็กแล้วนะเราอยากจัดอยากจะไปเชิญชวนเด็กๆแถวเนี้ยให้มารู้จักกับ พระเจ้าเรื่องราวของพระเจ้า ใช้เวลาแค่ประมาณ1อาทิตย์ที่เราตัดสินใจเนาะตัดสินใจแล้วพระเจ้าก็นำแบบอัศจรรย์มากเลยก็คือ พวกครูหนุ่ยครูต้าก็ไปแจกใบปลิวที่โรงเรียนในน่าจะในเนี้ย ที่โรงเรียนจนเสร็จเนี่ย เมื่อ วานเนี่ยเรางานเริ่ม 10 โมงใช่ไหม10 โมงถึงเที่ยง ใกล้ 10 โมงเนี่ยมีเด็กมา คนแรกคือเด็กคนแรกเข้ามาโอ้ดีใจมากเลยโอ้ขอบคุณพระเจ้าได้มา1คนแล้วเสร็จอีกแป๊บหนึ่งก็มาอีก 2-3 คนจนถึง 10 โมงนิดๆมากันเต็มห้องประชุมเลยเด็กเมื่อวานที่มาเกือบ100โอ้ขนลุกเลยให้ตบมือสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเป็นการนำของพระเจ้าจริงๆคือโดยมนุษย์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว พระเจ้าเป็นคนเตรียมเด็กๆเหล่านี้เนี่ยที่มาแล้วเราก็เชื่อว่า เหตุผลที่พระเจ้าให้เราย้ายมาที่นี่ดูธุรกันดารเนาะ <laughs> เหมือนมาเริ่มต้นใหม่แหละแล้วพระเจ้าก็ รักคนละแวกนี้เพื่อที่จะนำพาเขาให้มารู้จักกับพระนามของพระองค์ แล้วเมื่อวานเนี่ยคือเด็กเกือบ100ผู้ใหญ่ผู้ปกครองพามาก็เกือบ50คนก็คือเต็มหมดเลยเราก็ขอบคุณพระเจ้าอีกเรื่องหนึ่งที่ตื่นเต้นกว่าเด็กมา100คนก็คือพี่น้องเห็นในโรงปูนตรงนี้ไหม <laughs> โรงปูนเนี่ย เราก็ว่าเอ๊ะโรงปูนนี่เรามาอยู่กับเขาแล้วฝุ่นน่ะ ทุกวันเขาขายดีมากเลยเนาะ รถเข้ารถออกรถเข้ารถออกขนาดที่เขามีสแลมขึงเนาะ มันก็ยังมีฝุ่นเข้ามาบางทีจริงๆอากาศที่นี่ดีมากเลยแต่ว่าถ้าไม่ผสมฝุ่นปูนมันก็จะสุดยอดเลยขอบคุณพระเจ้าก็ใจก็นึกอยู่โอ้พระองค์เจ้าข้า ถ้าไอโรงงานปูนนี่ ให้มันย้ายไปได้ไหมให้ย้ายไปได้ไหมพระองค์เจ้าค่ะ อ้อนพระเจ้าอย่างนั้นแหละแต่ว่าใจข้างในคือความเป็นมนุษย์ไงมองจากสายตามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเขาลงทุนสักขนาดนี้ แบบ สร้างอย่างดีอย่างเงี้ยเขาไม่น่าจะย้ายได้ แต่พระเจ้าทำได้อะพระเจ้าทำได้เรามาอยู่ที่นี่ เดือนที่3เราย้ายมากันยาเนาะ กันยาหรือตุลาประมาณนั้นแหละ3เดือนเมื่อปีใหม่เนี่ยก็คือเงียบมาก เงียบมากยังเข้าใจว่า โอ้เขาคงทำงานตลอดปีใจดีให้พนักงานหยุดพักยาวๆคือมันยาวมากเลยยาวประมาณ2อาทิตย์แล้ว แล้วเสร็จเมื่อวานเห็นมา 2-3 วันละ รถแมคโครก็มาขุดมาเจาะมาทำอะไรเราก็เข้าใจว่า โอ้สงสัยจะมาปรับปรุงพื้นที่เหมือนพวกเราเนาะมาตกแต่งอะไรให้มันดีขึ้นแล้วเมื่อวานเขาก็เอาสแลมลง ใจก็ยังคิดอีกนะโอ้สงสัยจะเปลี่ยนสแลมใหม่ให้เราแน่ๆเลยเพราะมันเป็นรูโบโบโบมันก็มีฝุ่นเล็ดลอดเข้ามาเยอะกว่านั้น ปรากฏว่า เขาปลดสแลมลงปลดไอ้พวกเหล็กที่เป็นกั้นลง แล้วเมื่อวานก็ ชวนกันไปตลาดนัดแช่เดินอ้อมไป ครูหนุ่ยก็เลยไปถามคนงานอ๋อนี่มาปรับปรุงใหม่เหรอคะคนงานเขาก็บอกว่าอ๋อเปล่าครับ เจ้าของที่เขาไม่ต่อสัญญาให้ ขนลุกเลยเนาะ <laughs> คือเจ้าของที่ไม่ต่อสัญญาให้ถึงต่อเขาก็คิดค่าเช่าแพงเวอร์แพงเกิน ของโรงปูนเขาก็เลยไม่ต่อเหมือนกัน ไม่ต่อเหมือนกันก็เหมือนโบสถ์เราเนาะ <laughs> เขาไม่ยอมให้เราต่อสัญญาเราเลยต้องมาที่นี่แล้วต่อให้ต่อสัญญาเขาคิดแพงเวอร์เราก็ไม่เอาเหมือนกันอะไรประมาณนั้นอ่ะก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่พระองค์ให้เราเห็นน่ะ เห็นจริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในเราแล้วพระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพวกเราอยู่แล้ว อาจจะในสายตาเรารู้สึกว่าไม่เห็นดีอย่างที่พระองค์บอกเลยแต่พระเจ้าบอกดีแน่นอนสำหรับพวกเราทุกๆคนในแต่ละจังหวะเวลาแล้วพระเจ้าก็ทำให้เราเห็นถึงสิ่งอัศจรรย์ที่พระเจ้าสามารถทำได้ก็คือโรงปูนนี้จะไม่อยู่กับเราแล้วเราไม่ต้อง สูด ฝุ่นปูนเข้ามาทุกวันแล้ว สุขภาพร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วกับที่พระเจ้าพาเรามาตรงนี้ที่อากาศดีมากเย็นลมเย็นสบายตื่นเช้าขึ้นมาไม่ต้องไปถึงทะเลนะคะ ข้างหน้าโบสถ์ดวงอาทิตย์ขึ้น ตอนเย็น ข้างหลังโบสถ์ดวงอาทิตย์ตกคือได้เห็นอย่างสวยงามเลยนี่คือพระคุณก็อดที่จะเป็นพยานไม่ได้เนาะ แบบพระเจ้าน่ารักอ่ะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เรามาต่อเดี๋ยวเป็นพยานแล้วไม่ได้เรียน วันนี้นะคะเรามาต่อในหนังสือยอห์นบทที่16ข้อที่8นะคะเมื่อพระองค์นั้นเสด็จมาแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้โลกรู้แจ้งในเรื่องความผิดความชอบธรรมและการพิพากษา ในเรื่องความผิดนั้นคือเพราะเขาไม่วางใจในเรา สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนที่พระเยซูบอกกับคนที่ติดตามพระองค์ว่าพระองค์จะต้องไปก็คือไปทำภารกิจของพระองค์ทำหน้าที่คือเดินทางไปที่ ไม้กางเขนเพื่อสิ้นพระชน บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของมนุษยชาติทั้งหมดการเดินไปที่ไม้กางเขนการหลั่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เนี่ย เป็นสิ่งที่พระเจ้าพระบิดาได้จัดเตรียมไว้แล้วเป็นความรอดที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้มีเพียงพระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นที่จะสามารถตายแทนมนุษยชาติได้เพราะว่าพระองค์ไม่มีบาปสามารถชดใช้บาปให้กับพวกเราได้ดังนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนบนโลกใบนี้ที่จะสามารถชดใช้บาปให้กับใครเลยเพราะว่าตัวเองก็ เป็นบาปอยู่ถ้าไปช่วยกันก็คือเหมือนเตี้ยอุ้มค่อมคือไปยังไงก็ไปไม่รอดกอดคอกันตายลูกเดียวแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้จัดเตรียมแผนการนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกที่มนุษย์ล้มลงในความบาปและแผนการนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วแต่ที่เราเรียนอยู่ณเวลานี้คือพระเยซูคริสต์ยังอยู่กับ ผู้คนในยุคนั้นคืออยู่กับชาวยิวแล้วจะมีชาวยิวกลุ่มหนึ่งอย่างพวกคนเก็บภาษีพวกชาวประมงพวกที่ไม่ค่อยมีการศึกษาเท่าไหร่และพวกที่ไม่ค่อยอยู่ในกฎบัญญัติเท่าไหร่คือทำไม่ได้ทำแบบ เดี๋ยวก็ผิดเดี๋ยวก็ผิดคนกลุ่มนี้เนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองไม่ไหวตัวเองไม่มีความสามารถตัวเองเป็นคนบาป เขาเลยมาติดตามพระเยซูเพราะว่าเขาได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นคนยิวเนี่ยได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าที่พระองค์บอกตั้งแต่บรรพบุรุษว่าวันหนึ่งข้างหน้าพระองค์จะส่งพระมาสีหามา แล้วคนกลุ่มนี้พวกชาวประมงพวกคนเก็บภาษีเนี่ยเขาก็จ้องอยู่เพราะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆพอพระเยซูมาตอนนั้นเนี่ยยอห์นบัพติสโตบอกว่านั่นไงคนเนี้ยพระเมสสโปดกเป็นคนที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้เป็นคนที่พระเจ้าส่งมาจริงๆแล้วเขาก็ตื่นเต้นมากเลยตามพระองค์ไปเลยตามพระองค์ไปแล้วก็เชื่อด้วยเห็นหมายสำคัญเห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์กระทำในช่วงเวลาที่พระองค์อยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าพระองค์จะทำการเปลี่ยนน้ำเฉยๆน้ำเปล่าๆให้กลายเป็นเหล้าองุ่นหรือพระองค์จะเลี้ยงคน 5,000 คนด้วยขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวพระองค์ทำในเรื่องพวกนี้ รักษาคนตาบอดให้หายคนง่อยให้เดินได้รักษาคนตายเรียกให้เป็นขึ้นมาเลยคือพระเยซูทำสิ่งเหล่านี้ เพื่อยืนยันให้กับคนยิวในยุคนั้นให้รับรู้ว่าพระองค์คือผู้นั้นผู้ที่พระเจ้าส่งมาเป็นพระผู้ช่วยรอดเป็นพระมาสีหาแล้วกลุ่มคนที่ติดตามพระเยซูเนี่ยในพระคัมภีร์ใช้คำว่าสาวกแต่จริงๆยังไม่ได้เป็นสาวกนะเขายังไม่ได้บังเกิดใหม่ เพราะพระเยซูยังทำการงานไม่สำเร็จแต่ตอนที่พระเยซูทำสำเร็จปุ๊บกลุ่มนี้เขาเปิดใจต้อนรับพระองค์เลยคือใจเขาพร้อมมาก พร้อมที่จะติดตามพระเยซูคริสต์นั้นพระเยซูบอกเขาว่าพระองค์อาจจะไป จะต้องไปแล้วล่ะจะทำหน้าที่ของพระองค์สำเร็จแต่ถ้าพระองค์ไปเนี่ยพระองค์จะส่งผู้ช่วยมาให้กับ มนุษย์ แล้วผู้ช่วยคนนี้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเจ้าพูดถึงพระเยซูพูดถึงคือถ้าพระองค์ไม่ไปพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่มาก็คือแตะมือ เหมือนพระองค์ทั้งสามพระภาคทำงานร่วมกันในลักษณะที่แตกต่างกันแล้วก็แตะมือกันเมื่อพระเยซูคริสต์ ถูกตรึงบนไม้กางเขนฝังไว้ในอุโมงค์และเป็นขึ้นมาจากความตายอยู่กับสาวก40วันแล้วหลังจากนั้นพระเยซูก็ลอยขึ้นไปบนสวรรค์แล้วพระเยซูบอกให้สาวกว่ารอนะรอ พระองค์จะส่งผู้ช่วยมาให้ แล้วพระเยซูก็บอกว่าถ้าผู้ช่วยพระผู้ช่วยมาเนี่ยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเนี่ยจะให้มนุษย์หรือผู้ที่คือต่อให้เชื่อหรือไม่เชื่อรู้แจ้งถึงทุกสิ่งคือถ้าเป็นผู้เชื่อถ้าติดตามพระเยซูคริสต์แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในเขา พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเปิดเผยสำแดงให้ผู้เชื่อได้รับรู้ได้อ๋ออ๋ออ๋อกับสิ่งที่พระเยซูพูดตอนที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อเขาก็จะรับรู้ในอีกรูปแบบหนึ่งรับรู้อะไรบ้าง ในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ย พระเยซูบอกว่าเขาก็จะรู้แจ้ง ทำให้โลกก็คือมนุษยชาติทั้งหมดบนโลกใบนี้เนี่ยรู้แจ้งในเรื่องความผิดบาป รู้เลยนะว่าเนี่ยตัวเองเป็นคนบาปรู้แจ้งในเรื่องของความชอบธรรมซึ่งความชอบธรรมนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถทำด้วยกำลังของตัวเองได้รู้แจ้งถึงการพิพากษา นะคะเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มาจะเคลียร์ให้เขาได้รับรู้เรื่องเหล่านี้แล้วพระเยซูก็บอกในข้อที่9บอกว่าในเรื่องความผิดนั้นคือเพราะเขาไม่วางใจในเรา แค่ไม่วางใจในพระเยซูคริสต์นี่ผิดมหันต์เลย ผิดมหันต์ขนาดไหนขนาดที่ในพระคัมภีร์บอกว่า ให้เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นที่จะสามารถช่วยให้มนุษยชาติได้รับความรอดมีพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นแต่ถ้ามนุษย์คนไหนไม่วางใจไม่ยอมเชื่อว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ตรัสเป็นเรื่องจริงคือไม่เอา ไม่เอาปุ๊บเขาก็ คือไม่รอดแน่นอนนี่คือเรื่องความผิดอย่างมหันต์ ของมนุษย์นะคะหลายคนเนี่ยคิดว่า ความบาปคือเราไปทำสิ่งที่ชั่วร้ายความบาปคือเราอาจจะไปฆ่าคนตายความบาปคือเราไปขโมยของเขาเนี่ยถือว่าเนี่ยทำบาปนะไม่ถูกต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ความหมายของคำว่าบาปในพระคัมภีร์ซึ่งพระเยซูพูดถึงคือผิดจากเป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้ เป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้สำหรับมนุษยชาติคือให้มาเชื่อฟังพระองค์ให้มาวางใจในพระองค์แค่นั้นเองมีเป้าหมายเดียววางใจในพระองค์เพื่อ คนนั้นจะได้รับความรอดนะคะ ฉะนั้นความผิดตรงนี้เป้าหมายแรกนะคะก็คือไม่วางใจผิดเป้าหมายไปเรียบร้อย ข้อ10ในเรื่องความชอบธรรมนั้นคือเพราะเราไปหาพระบิดาและท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเราอีก พระเยซูไปหาพระบิดาก็คือเมื่อพระเยซูคริสต์ได้ทำภารกิจของพระองค์สำเร็จแล้ว วันที่40หลังจากที่เดินอยู่กับสาวกพระองค์ก็เสด็จขึ้นบนสวรรค์ต่อหน้าต่อตาสาวกเป็น500คนเลยเห็นจะๆเลยว่าพระเยซูถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์ฉะนั้นความชอบธรรมตรงนี้คือเมื่อพระเยซูคริสต์ไปหาพระบิดาแปลว่าพระองค์ได้ทำภารกิจของพระองค์สำเร็จแล้ว ตอนที่พระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์อยู่30ปีเริ่มต้นภารกิจคือประกาศว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาถึงแล้ว3ปีกว่าๆแล้วเมื่อพระองค์เดินไปที่ไม้กางเขนก็คือไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อชำระล้างบาปของมนุษยชาติทั้งหมดในพระคัมภีร์ใช้คำว่าบาปทั้งหมดทั้งหมดคือหมดเลยนะคะ หมดตั้งแต่ในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตข้างหน้าเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเราเชื่อพระเจ้าแล้วก็จริง วิญญาณเราเป็นวิญญาณใหม่ถูกเปลี่ยนใหม่ก็จริงความคิดจิตใจเราถูกเปลี่ยนเหมือนพระเจ้าเลยก็จริงแต่ร่างกายเรายังอยู่ใน ธรรมชาติคือร่างกายเรายังอยู่ในร่างกายเดิมซึ่งมีโปรแกรมเก่าที่ความเคยชินเก่าๆที่พยายามดึงเราไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นเมื่อโปรแกรมเก่ามันยังอยู่ไงมันคอยดึงคอยทึงคอยเสี้ยมคอยใส่ข้อมูลเข้ามาโอกาสที่ผู้เชื่อจะหลงไปทำตามมันมีแต่ให้รับรู้ว่าที่เราทำเพราะว่าเราไปหลงเชื่อตัวตนจริงๆเราไม่ทำไม่เป็นตัวตนจริงๆณเวลานี้คือวิญญาณเราสะอาดบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้าเราทำบาปไม่เป็นความคิดจิตใจเราก็เหมือนพระเจ้าเลยถูกเปลี่ยนใหม่ก็ทำบาปไม่เป็นไม่มีความบาปอยู่ในสมองตรงนี้เลย แค่ตรงโปรแกรมเก่าที่พยายามลากถูเราไปทำตามความเคยชินเก่าๆเท่านั้นเองฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าพระเยซูบอกว่า เพราะพระองค์ไปหาพระบิดา ทำภารกิจสำเร็จปุ๊บความชอบธรรมมาจากพระเจ้า ความชอบธรรมตรงนี้พระเยซูคริสต์ได้ทำให้มนุษยชาติสำเร็จแล้วหมายความว่ามนุษย์ไม่สามารถพึ่งการกระทำดีของตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองชอบธรรมได้ ทำดียังไงก็ชอบธรรมไม่ได้ไม่สามารถชอบธรรมต่อหน้าพระเจ้าได้แต่โดยการเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทำให้ ความชอบธรรมมันเกิดขึ้นใครเชื่อก็ตามคนนั้นก็เป็นคนชอบธรรมเลยเป็นเลยนะคะเขาเรียกว่าเกิดมาเป็นไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองชอบธรรม พอเราเป็นผู้เชื่อปุ๊บเนี่ยเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดปุ๊บเนี่ยเราต่อให้คือเราไม่ต้องไปคิดให้สมองแตกว่าเอ๊ะเราเป็นคนชอบธรรมได้ยังไงเอ๊ะเรายังอยู่ที่เดิมเลยบางทีเราก็ยังคิดไม่ดีเลยเฮ้ยแล้วเราจะเป็นผู้ชอบธรรมได้ยังไงแต่พระเจ้าบอกว่าในโลกวิญญาณทันทีที่เราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดวิญญาณเราถูกเปลี่ยนใหม่พระเจ้าผ่าตัดวิญญาณของเราเอาวิญญาณเก่าที่เป็นคนบาปไปตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้วถูกฝังพร้อมกับพระเยซูและได้บังเกิดใหม่พร้อมกับพระเยซูด้วยการบังเกิดใหม่เนี่ยเกิดมาใหม่คือเกิดมาเป็น เกิดครั้งแรกที่เราเกิดจากครรภ์ของมารดาคือเกิดมาเป็นเหมือนกันเกิดมาเป็นคนบาป ฉะนั้นพระเยซูบอกว่าท่านจำเป็นต้องบังเกิดใหม่คือต้องตายแล้วก็เกิดใหม่ ถ้าไม่ตายก็เกิดใหม่ไม่ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจำเป็นต้องตายวิญญาณเราต้องตายไปพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้วเราทำเองไม่ได้อีกคือเราแค่วางใจ ยอมรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะกระทำการงานในวิญญาณของเราซึ่งเราไม่สามารถสัมผัสด้วยมือเราเองไม่สามารถจับต้องได้ไม่สามารถมองเห็นได้ไม่สามารถอะไรทั้งหมดใช้ความรู้สึกก็ไม่ได้แต่ให้ใช้ความเชื่อคือวางใจ วางใจเชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์บอกเราเชื่อว่าพระองค์บอกเมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระองค์เราเป็นเกิดมาเป็นเลย ก่อนหน้านั้นเกิดมาเป็นคนบาปพอหลังจากเชื่อพระเยซูคริสต์เกิดมาเป็นเหมือนกันเกิดใหม่เข้ามาเป็นผู้ชอบธรรมเป็นเหมือนพระเจ้า เป๊ะเลยเหมือนพระเยซูคริสต์เป๊ะเลยและทันทีที่เราบังเกิดใหม่ปุ๊บพระพรนานับประการที่พระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับผู้เชื่อคือเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเป็นห่อของขวัญห่อเบิ่มเลยสำหรับทุกๆคนคือทุกคนมีหมดคนละหนึ่งกล่อง ดังนั้นพระเจ้ามีกล่องของขวัญให้กับมนุษยชาติทั้งหมดบนโลกใบนี้คนละหนึ่งกล่องห่อนี้คือความรอดในพระเยซูคริสต์การไม่ต้องชดใช้หนี้เวรกรรมอีกต่อไปการเป็นผู้ชอบธรรมการเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์การได้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าร่วมกับพระเยซูคริสต์ณเวลานี้เลยไม่ต้องรอตาย ในโลกวิญญาณตอนนี้วิญญาณของเรานั่งอยู่บนสวรรค์เรียบร้อยไปแล้วนั่งอยู่ที่เบื้องขวาที่ที่เดียวกันอะที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพระบิดาร่วมกับพระเยซูคริสต์ พอเราเชื่อพระเจ้าปุ๊บเราเข้าไปอยู่ในพระเยซูคริสต์พี่น้องนึกคำว่าอยู่ในไหม เราเข้าไปอยู่ในพระเยซูคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกันเลยพระเยซูคริสต์เป็นอย่างไรเราเป็นอย่างนั้นเลยนี่คือความจริงในโลกวิญญาณแล้วเมื่อเราเชื่อตามนั้นเนี่ยเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกเราเชื่อตามปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เขาเรียกว่าเราได้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงก็คือไม่ว่าพระเจ้าบอกว่าณเวลานี้เราเป็นอย่างไรเราเป็นใครบอกปุ๊บเราเอเมนตามเอเมนแปลว่าใช่ขอบคุณพระเจ้ารับเอาแค่นั้นเองนั่นคือแค่นั้นนะเป็นการนมัสการพระเจ้าหลายคนคิดว่าการนมัสการพระเจ้าการรับใช้พระเจ้าต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำเยอะแยะมากมายไม่ต้องนะคะก็คือพระเจ้าบอกทำแค่สิ่งเดียว มนุษย์เนี่ยพระเจ้าให้เราทำแค่สิ่งเดียวก่อนเชื่อ นะคะก่อนเชื่อคือทำสิ่งเดียวเปิดใจ วางใจในสิ่งที่พระเยซูคริสต์กระทำเพื่อเราบนไม้กางเขนทำแค่นั้น แล้วพอหลังจากที่เราทำแค่นั้นปุ๊บต่อจากนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้กระทำทั้งหมดเลย กระทำการงานในชีวิตของเรา เมื่อพระองค์ทรงเริ่มต้นการงานดีไว้ในชีวิตของเราพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ หลังจากที่เราเชื่อพระเจ้าแล้ว ผู้ที่ทำในวิญญาณในร่างกายของเราคือพระเจ้าไม่ใช่เราแล้วเนาะ คือพระเจ้าในพระคัมภีร์อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพระเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่พระคริสต์ได้มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็อยู่ในพระเยซูคริสต์ด้วยก็คือขณะนี้ไม่ว่าเราทำอะไร พระเจ้าจะเป็นผู้นำเราอยู่ในวิญญาณของเราใส่ความปรารถนาในใจให้กับเราเหมือนกับพี่น้องมาโบสถ์พระเจ้าก็เป็นผู้ใส่ความปรารถนาในใจของเราทำให้เราอยากมาโบสถ์เพราะว่าพอเราบังเกิดใหม่ปุ๊บ วิญญาณข้างในเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์เราต้องการวิญญาณใหม่ของเราต้องการทำทุกอย่างตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือตามพระวิญญาณ ในพระคัมภีร์ใช้คำว่าตามพระวิญญาณหรือตามเนื้อหนัง คนที่จะตัดสินใจทำ ตามพระวิญญาณหรือตามเนื้อหนังก็คือเรานะคะพี่น้องเรายังต้องทำตรงนี้อยู่คือตัดสินใจที่จะเชื่อตามที่พระเจ้าบอกหรือตัดสินใจที่ไม่เอาพระองค์ไม่เชื่อ เราอยากจะทำเองเราจะอยากจะทำเองเราก็ไปทำตามใจตัวเองการทำตามใจตัวเองก็คือทำตาม การหลอกลวงของกิเลสตัณหาหรือโปรแกรมเดิมที่เคยชิน เราเคยชินกับ โปรแกรมเดิมที่เวลามีอะไรเขาทำมาเราต้องโต้ตอบไปทันทีแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา พระเยซูบอกว่าพระองค์ทรงเป็นความรัก และการเป็นความรักความรักเริ่มต้นอันแรกในหนังสือกาลาเทียว่าความรักนั้นก็อดทนนาน เราเป็นความรักแล้วนะไม่ใช่พยายามทำให้เกิดความรัก ทันทีที่เราเชื่อวางใจในพระเจ้าวิญญาณเราเป็นความรักแล้วแค่เราพัฒนารับรู้ความจริงว่าเฮ้ยความรักอยู่ในฉันแล้วความรักอยู่ในฉันแล้วถ้าฉันทำอะไรที่มันตรงข้ามกับความรักแปลว่าอันนี้ฉันไม่ได้ทำตามพระวิญญาณตอนนี้ฉันกำลังทำตามการหลอกล่อของเนื้อหนังดึงฉันไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ต่อให้เราทำไม่ใช่ยังไงพระเจ้าก็ยังรักเรา เหมือนเรามีลูกอ่ะลูกเราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราเสียใจเนาะ เราก็ไปแก้ไขเราก็จะไปตักเตือนเราก็จะไปบอกเขาพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้างในจะบอกเราเองว่าลูกเอ้ยอันนี้ไม่โอเคนะอันเนี้ยลูกไม่ได้ทำตาม ธรรมชาติใหม่ที่ลูกเป็น ลูกสามารถนะตอนนี้ลูกสามารถที่จะทำตามธรรมชาติใหม่ที่มันเป็นอยู่ข้างในพระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้กำลังเรา ฉะนั้นเราลูกสามารถปฏิเสธการล่อลวงหรือเนื้อหนังที่คอยชักจูงเราให้ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับธรรมชาติใหม่ของเราเราสามารถทำได้แล้วเมื่อเรารับรู้ความจริงเฮ้ยฉันไม่ต้องอยู่ใต้อำนาจของแกอีกต่อไปนี่นาเมื่อก่อนฉันไม่มีทางเลือกตอนนี้ฉันมีทางเลือกแล้วพระเจ้าอยู่ในฉันฉันไม่ทำตามแก ไม่ทำตามแล้วพอเราตัดสินใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเสริมกำลังเราทำให้เรา สามารถที่จะอดทนกับสิ่งที่เราเผชิญอยู่ด้วยความรักซึ่งมาจากพระเจ้านะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเราสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานให้กับพวกเราทั้งหลายมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเราเพื่อจะได้สามารถตาย เพื่อพวกเราทั้งหลาย โดยโลหิตของพระเยซูคริสต์สามารถชำระพวกเรา ให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจด ชำระบาปของเราตามถ้อยคำของพระองค์บอกว่าทั้งบาปในอดีตปัจจุบันและอนาคตข้างหน้าที่เราจะทำอีกพระองค์ก็ชำระไว้แล้วพระองค์มีคลังของพระองค์ไว้เรียบร้อยไปแล้วเมื่อลูกของพระองค์ทำผิดปุ๊บโลหิตของพระองค์ก็ชำระทันทีเรียบร้อยไปแล้วพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ขอเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับพวกเราทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณให้เราสามารถรับรู้ความจริงว่าขณะนี้เราเป็นผู้ชอบธรรมเหมือนพระองค์เราเป็นความรักเมื่อความรักเกิดขึ้นเราสามารถอดทนนานกับความทุกข์ยากลำบากไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับอะไรการหลอกล่อหลอกลวงทุกรูปแบบเราสามารถต่อต้านขัดขืนมันได้เราสามารถที่จะไม่ยอมมันได้เราจึงเข้ามาขอบพระคุณพระองค์ขออวยพรการนมัสการของเราในเช้าวันนี้อวยพรอยู่เหนือผู้นำนมัสการอวยพรอยู่เหนือ ทุกบทเพลงที่เราจะร้องถวายแด่พระเจ้าอวยพรอยู่เหนือนักดนตรีนักร้องต้นเสียงประสานเป็นหนึ่งเดียวกันที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอวยพรอยู่เหนือ Pastor นครเวชสุภาพรที่จะกล่าวถ้อยคำแห่งความจริงที่จะทำให้พวกเราทั้งหลายเป็นอิสรภาพจากการโกหกหลอกลวงทุกรูปแบบพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์อวยพรพี่น้องที่ออนไลน์อยู่ที่บ้านให้ได้รับกำลังรับพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าเช่นเดียวกันเราขอบคุณพระองค์ฝากพวกเราไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนให้เราปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าค่ะพระเจ้าอวยพระพรค่ะ